คุณยายทำอะไรครับคุณยาย
เก็บ
เก็บผัก
จ้าเก็บผัก
เอ้ยคุณยายเศรษฐกิจพอเพียง ผักอะไรของฟักทอง
ทอง
ใครมีฟักทองจะมีเงินมีทอง
มีเงินมีทอง เทมาไล่มาไล่มาเทมา
ปลูกง่ายเนาะยายเนาะ
จ้า
อันนี้เอาผักเอายอดมันไปกิน
จ้า
ไปต้มแล้วก็ใส่น้ำพริกเนาะยายเนาะ
จ้า
อร่อย ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษไม่ได้ให้ปลูก
ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยเนาะยายเนาะ
จ้าไม่ได้ค่ายาค่าอะไร
โอ้ไปจิ้มน้ำพริกลูกมันลูกใหญ่ไม่มียายไม่มียังไม่ออก
มี
ไหนมีมั้ง
อันนี้ก็นะตรงนี้ก็มีแต่ต่อ
ไหนเขาดูลูกใหญ่ๆมันสิ หลังจากเสร็จไร่เสร็จนาคุณยายก็มาปลูกเนาะ
นี่
ไหนยาย
สอง เก็บ
อันใหญ่ตัวนี้
ให้แล้วนะ
ไหน
นี่ มันมีเยอะแต่นู่นมันเล็กจ้ะ
อันเล็กโอ้เยอะแต่อันเล็กเนาะ ไม่ค่อยใหญ่อ๋อนี่ เอาไม่ใช่มีเลขหวยยาย ฮะมีป่ะเหรอ
มีหวะ
โอ้นี่ เอาทำอะไรยายเนี่ย
เก็บให้
เก็บให้
จ้ะ
อุ้ยยายคือดีเท่เลยยายเก็บให้ <laughs> อ่ะคุณยายสุพรรณครับอ่ะ นะฮะคุณยาย
นี่นะผักแตง มันเยอะนะว่าจะให้90กับ91ก็ไม่ได้ให้
มันเยอะ มันเยอะเกินเนาะยายเนาะ
จ้ามันเยอะ
เอาประมาณนี้แต่คำนวณจริงก็ตัวนี้
จ้า นี่คำนวณ ได้แบบนี้
ผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้เรามาตามเลขของคุณยายสุพรรณอีกเช่นเคยนะครับหลายคนหลายท่านที่ให้ติดตามคุณยายสุพรรณนะครับ เลขสูตรคำนวณเลขสูตรคำนวณหลวงปู่สวงนะครับจะแม่นหรือไม่แม่นต้องรอดูหลายๆงวดนะครับงวดที่ผ่านมาแอดลืมแล้วไม่รู้เข้าหรือเปล่านะครับงวดนี้ก็ตามมาอีกนะครับเลขยายสุพรรณ ยายพัดหรือยายสุพรรณนะครับสูตรหลวงปู่สวงนะครับได้มาตั้งแต่นานแล้วครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำเอาซื้อของไปฝากยายด้วยโอ้ หมาก็เยอะนะเนี่ย โอ้ย หมาก็เห่าเต็มๆเลย นะครับหมาท่านก็เยอะ เจ้าของหน้าพี่ยายสุพรรณรู้อยู่หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับตาสุพรรณ ผมนะครับเรามาตามเลขของคุณยายสุพรรณครับเอาสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณตาด้วย
เนี่ย
ผมคุณสุพรรณ
สวัสดีไงยึงแซง สวัสดี
เรามาตามคุณยายเป็นยังไง คุณยาย
ยังไงก็ว่าทำได้
โอ้ ทำไมเร็วแท้ยาย จ้ะ คำนวณเรียบร้อยแล้วต้นนี้
จ้ะ คำนวณเรียบร้อยแล้ว
ไวมากเลย
ได้แล้ว
ออกปุ๊บนี่คำนวณเลยใช่ไหม
จ้ะ
นะครับ เลขของคุณยาย อ่ะ คุณยายลองเล่าให้ฟังหนึ่งเลขที่คุณยายคำนวณไว้
โอ้ คำนวณไว้แต่ก่อนก็เขาว่า 10 ว่าไม่ออกหรอก เขาว่า 10 เลขสมเด็จก็เลยไม่ให้เนาะ
ก็เลยไม่ให้
จ้ะ เขาว่าไม่ออกหรอก เขาว่าเลขสมเด็จ ก็เลยไม่ให้เนาะ ทำได้
จะให้ 10 อยู่
จ้ะ ก็เลยไม่ได้ให้เนาะ
เป็นเขียนให้เพราะ
จ้ะ เขาว่าคนอื่นเขาว่าไม่ออกเนาะ เลขสมเด็จ <laughs> ก็เลยไม่ได้เขียน
แต่นี้งวดนี้
นี่ก็ อันนี้ก็ได้อีกเหมือนเดิม
นึกเดิมอีก
จ้ะ ก็เลยว่าอันนี้ 90 ไม่ได้เขียน
อ๋อ มีเลขเพิ่ม
จ้ะ นี่ ถ้ามันอันนี้ก็ต้องเอาแบบ 98 190 นั่นแหละ 90 9 ข้างล่างนะ ก็กลัวอันนี้สามตัวเนี่ย
สามตัว ครับ ก็เลขสูตร เอาปุ๊บนี่คุณยายคำนวณเลยใช่ไหม
จ้ะ ก็มันคำนวณได้แบบนี้ หลักเก้านะ
หลักเก้า
จ้ะ
ถ้าจับหลัก หลักอะไรคุณยาย
ก็หลักเก้าเลย
หลักเก้า งวดนี้หลักเก้า
จ้ะ ก็เลยเอา 89
89
จ้ะ
แล้วจะมี 10 กับ 81 ด้วย
จ้ะ
90
จ้ะ
ก็เลขเดียวกัน เลขเดียวเนาะ แต่มันวิ่ง
จ้ะ ถ้าวิ่งก็วิ่งเลข 8 เลข 9 เลย
จ้ะ วิ่งเก้า
จ้ะ วิ่งเลข 9 มันได้หลักเก้า ตอนนั้นก็คำนวณได้หลักแปดเลยไปให้หลักเก้า ยังไงอย่างวะ
ครับ
คนอื่นเขาว่า เอ๊ะ มันขึ้นขึ้นลงลงมั่ง มันสามตัวนี่ มันอันนี้แล้ว เขาว่า
ครับ
ไปเว้ย ไปเชื่อใจคนอื่น ถ้าเขียนไว้ถูกพอดี
ก็อย่างว่าเนาะ
จ้ะ
เราก็ไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออกคุณยายก็เลขคำนวณ
จ้ะ ก็ไม่รู้
ก็ถูกบ้างผิดบ้าง
จ้ะ แต่ก็คำนวณแบบนี้ก็เนาะ ก็เลยเอาแบบนี้ <laughs> คำนวณได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้เหมือนเดิม
แล้วคุณยายฝันว่าไงงวดนี้ฝันดี
ว่าไม่ได้ฝัน ฝัน ไม่ได้ฝัน ยังไม่ได้ฝัน
งวดนี้ยังไม่ได้ฝันบ่
ฝันแหละ แต่มันลืม หนูไปใส่แมงจีซอน ตี 1 ตี 2 ถึงจะนอน แล้วก็นอน <laughs> นอนแป๊บเดียวก็สว่าง ก็ไม่ได้อันนี้ ก็เลยนอนฝันไม่อันนี้ ไม่จำเนาะ มันลืม
ครับ
เลขก็แค่นี้แหละ
เลขก็แค่นี้เนาะ
จ้า
ครับ อ่ะ คุณผู้ชมนะครับ เลขยาย อ่ะ แล้วยายลอง ความสำคัญเลขที่คุณยายชอบว่าน่าจะมาตัวไหนฮะ
ว่า
มักชอบ 98 98 ชอบที่สุด
98 กับ 90 แหละ แต่ไม่ได้เอา 90
90 ด้วย แต่ไม่ได้เอา
จ้ะ แต่ไม่ได้เขียนนี่
มี 90 นี่แต่ไม่ได้เขียน
จ้ะ ต้องวิ่งละเก้านะ
วิ่งละเก้า
จ้ะ
เก้านี่บนล่างไม่รู้
จ้ะ ไม่รู้
แต่วิ่งละเก้าเอา
จ้ะ
ครับ
แกเลยเอา 98 มันได้เลย 98 ข้างหน้า
ครับ อ่ะ
ก็แบบนี้แหละ
ก็แบบนี้ประมาณนี้
แต่ก่อนตาเขียนให้แบบนี้ก็ถูกแล้ว 10 แต่เขาคนอื่นเขาว่า เขาถามนะ ก็ว่า เอ๊ะ มันได้ ทำได้ 810 ก็เขาว่า เอ๊ะ 10 มันไม่ออกหรอก เลขสมเด็จ เขาว่างี้ ก็เลยไม่เอา
ก็เลยไม่เอา
จ้า ก็เลยตามคนอื่นเขา ก็เลยผิดนี่
แต่นี่ไม่ได้ตามใจใครแล้วงวดนี้
จ้า
เอาเลยนะ
เอาเองเลย <laughs> คำนวณเอาเอง ผิดถูกก็ไม่รู้
ครับ เมื่อวานนี่ก็มาหายายอยู่ ไม่เจอ
<laughs> ไปตัดต้นมัน
วันตัดต้นมัน
จ้ะ ก็เลยไม่ได้อยู่ ก็ไปออกงานศพ ไปงานศพด้วยเมื่อวาน
เนี่ยครับ คุณยายสุพรรณนะครับ หลายคนหลายท่านก็ถามหาให้ตามไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ตามเลข
ไปงานศพพี่น้องตาย ก็เลยไปเอางานศพ ไปงานศพ
คุณยายนี่หลวงปู่ เคยฝันเห็นหลวงปู่ไหมทุกวันนี้ มีฝันบ้างไหม
แต่ก่อนฝันแหละ แต่นี้ตั้งแต่หลวงพ่อจับหัวก็เลยหาไม่ฝันเลยทีนี้
หลวงพ่อไหนจับหัว
หลวงพ่อสวงแหละ
อ๋อ โอ้
จับหัวว่า ออกไปกอดเขา ไปกอดเขาหลวงพ่อนะ กอดว่า โอ้ย หลวงพ่อ ร้อง ร้องพ่อ <laughs> ร้องว่า ร้องทำไม ก็ว่า ในอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ไปมาลง เราเอาโตเล้งก็ยุ่มทางแจ้นะ <laughs> ยายหนึ่งกี้นะ
โอ้ ก็คิดถึงหลวงพ่อ
จ้า
ตอนหลวงพ่อละสังขารไปแล้ว
จ้า
ก็เลยร้องไห้
จ้า แล้วหลวงพ่อว่า ร้องทำไม ว่าหลวงพ่อ ถ้าเราเอาโตเล้งก็ยุ่ม ก็กิตามบ้ายุ่มเต้ กี่กะเต้เต้กะบ้าเนาะ บ้ายุ่มเต้เนาะ เดนี่หิง บัดตอนหน้าเต้กิทา ก็กี่ทาแจ้
โอ้ เลขทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเนี่ย แต่ตำราเอาเลข 6 ทางอันหนึ่งมาเลยพอดี อันนี้ก็เลยเอานี่
ครับ นี่เลขคุณยายเด้อ จ้ะ สำหรับวันงวดนี้เนาะ
จ้ะ
ก็
ถูกไม่ถูกก็ไม่รู้
ไม่รู้เนาะคุณยายเนาะ มันก็ยังว่าแหละ เลขคำนวณ แต่ว่า
คำนวณได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะ
คำนวณแบบง่ายๆ หลวงปู่สวงท่านให้
จ้ะ
คุณยายทำทุกงวดไหม
ทุกงวด แต่ตอนนั้นทำได้นี่แหละ 810 กับคนอื่นเขาว่า โอ้ย 10 มันไม่ออก
งวดก่อนทำได้ 810 เลยบอก
จ้า แต่ทีนี้ก็เลยทำได้เหมือนเดิม
ก็เลยไม่กล้าเอา
จ้า
เขาว่าไม่ออก
เขาว่าเลขสมเด็จก็เลยไม่ออก เขาว่า ไม่ออกหรอกเขาว่า ก็เลยไม่ให้ 10 นะ ก็เลยไม่ได้ให้
ครับ
อันนี้ก็คำนวณได้แบบนี้แหละ ไม่รู้มันออกไม่ออกไม่รู้
ก็เป็นแนวทางนะคุณยายเนาะ
จ้ะถ้าวิ่งก็วิ่งละ9นะ
วิ่งก็วิ่งหลักเก้าอย่างเดียว
จ้ะ
อีกตัวหนึ่งวิ่งหลักไหนบ้างคุณยายหลักเก้ากับหลักไหนบ้าง
จ้ะ ละ9
หลักเก้าอย่างเดียวเลย
จ้ะ
มีตัวอื่นไหม
นี่ละ90ไม่ได้ให้เขียนว่าจะ90ถ้ามันออกมาข้างหลังมันต้องมี90
วิ่ง มี90
อันนี้ก็98 89กลับตรงนี้ข้างล่าง98
98 89
จ้ะเอาละ9วิ่ง
นะก็เลขก็ไม่เยอะนะถ้าเลขมันตัวเดียวกันเนี่ยสลับไปสลับมาเฉยๆ
จ้ะ จ้ะกลับไปกลับมามันจะออกมาแบบนี้เลยเอาแต่อันนี้นะนี่ข้างล่าง
ครับ
นะทำได้คำนวณแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็เอาแบบนี้
เอาแบบนี้เนาะคุณยายครับก็เป็นสูตรของหลวงปู่จริงๆดั้งเดิมเลย
จ้ะ จ้ะ
ไม่มีใครได้มีใครได้ไหมสูตรหลวงปู่
ไม่มีถามดูไม่มีใครได้
ในบ้านนี่มีได้เลย
ไม่ได้ไม่มีใครไม่ได้บอกยายไม่ได้บอก
ที่จริงก็อยากจะมาเรียนกับยายนะ
<laughs> แต่คุณยายไม่ได้บอกคนอื่นเลย
ไม่เคยบอกคนอื่นเลยยาย
จ้ะขนาดเชือกอะไรหลวงพ่อโยนให้คนอื่นเขารู้แต่เขาไม่อันนี้นะเขาไม่เอาเนาะเขาไม่สนใจ
เขาไม่สนใจ ไม่รู้ของดีของหลวงปู่อยู่นี่
จ้ะเขาไม่รู้เนาะแต่ก่อนหลวงปู่อยู่เขาไม่มีใครสนใจดอกเขาบอกเขาว่าแหละเขาว่าไปอ้าวคนมีไฟแล้วทำไมไม่ให้วัวไฟแล้วยายไม่มีไฟแล้วให้
แล้ววัวยังอยู่ไหมยายนั่น
แต่ก่อนมีวัว
อันนี้มีควายหรือวัวที่เขาให้
ไฟนู่น
ควายตัวหนึ่ง
จ้านู่นตัวเมีย
ไหนมองเห็นไหมจะนี่ไปไกลไหม
นี่นะนี่อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
จ้า
หลวงปู่ให้เชือกมามัดควาย
จ้าเขาว่าเอ้าโตจองกระใบเนาะ
ควายไม่มีเลย
เนี่ยกระใบไม่มีแต่ก่อนไม่มีขายหมดแล้ว
แล้ว แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็มีควาย
จ้า
อ๋อนี่ครับ
แต่ไม่มีหลวงพ่อให้เชือกไม่มีไฟแล้วก็คนอื่นเขาทักว่าเอ้าลูกคนไม่มีไฟแล้วให้ทำไมคนมีไฟทำไมไม่ให้มีวัวมีไฟ
ทำไมไม่ให้คนมีควาย
จ้า
เดี๋ยวไปดูควายคุณยายนิดนึงมองเห็นไหมยาย
นู่น จ้า
ไหน
นู่นผูกไว้
โอ้นี่นะ
จ้า <laughs> ไฟตู้
โอ้ไกลแท้คุณยายมองไม่เห็นโอ้นู่นไม่เจอแล้ว
นั่น
นี่ฮะควายคุณยายนะครับผู้ชมนะเนี่ยฮะโอ้ เนี่ยคุณยายมานี่เหรอควายตัวเมียเหรอคุณยาย
ดูเมียจ้ะ
เนี่ยครับหลวงปู่สวงให้เชือกไว้ตั้งแต่ยังไม่มีควายนะครับต่อมาก็มีควายจริง ๆ ด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะฮะดูสิเนี่ย เชือกหลวงปู่สวงให้นะครับ เอามาไว้มัดควายนะครับ อยู่มาก็คุณยายก็มีควายอีกแน่นอนนะครับหลวงปู่เดาอนาคตได้แน่นอนเลยนะครับก็วันนี้ได้ตามให้แล้วนะครับสำหรับเลขคุณยายสุพรรณนะครับ คุณยาย อันนี้ทำอะไรคุณยายนี่
ฮะ
จับแมงกีชอน
จ้า
มาไหมส่วนนี่
มาได้1 โลมั่ง3 โลบ้างมาใหม่ๆเปิดใหม่ๆได้6 โล 7 โล
โอ้นี่เปิดเครื่องเสียงแล้วมันตกนี่บ่
จ้า นี่มันได้ 1 โลมันเดือนมันสว่างนะ
คุณยายก็ คุณยายคือคักแท้ มีคนขยับแมงกีชอนด้วย
<laughs>
นี่
เดือนมันอันนี้เขาก็เลยไม่ค่อยมาได้แบบเดือนมันสว่างนะ
ครับ
จ้า
นี่ครับคุณยายนะครับ
ถ้ามันมืดมันก็มาเลย
ก็จับได้เป็นหลายโลเนาะคุณยายเนาะ
จ้าตอนนั้นใหม่ๆเปิดใหม่ๆได้7 โลคืนละ7 โล
คือละ7 โลเลยบ่
จ้า
โอ
คนอื่นเขาก็โทรลูกเขาใส่เฟซไปเขาก็โลมาเอาคนละ3
้
โล 3 โล2 โลมั่ง3 โลมั่ง
3 โลมั่ง
จ้าคนละ3 โลนู่นอยู่บนก็ให้พ่อเขานี่พ่อเขาอยู่บ้านก็โง่เขาให้ส่งไปให้เขา3 โลคนละ3 โล
เปิดเครื่องเสียงก็ได้เลย
จ้านี่มันเดือนมันไงนะเดือนมันสว่าง
โอ้เดือนไงแล้วสว่างก็ยาก
จ้า ถ้ามันมืดแล้วมันมานะมันมองเห็นไฟมันเห็นอะไรมันก็มาอันนี้มันเดือนไงมันได้1
ครับ
โลกว่าๆมันอยู่อันนี้เอาไว้ตู้เย็น
คุณยายหากินเองง่ายๆสรุป
แค่นี้แหละ
คุณยายสรุปเลขนิดนึงส่งเลขให้ FC ดูนิดนึงก็จบละโชว์เลขอีกนิดนึงอ่ะนี่ฮะอันนี้แล้วครับ
จ้า
เลขของคุณยายเนี่ยคุณผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ทุกคนทุกท่านคุณยายมีอะไรจะฝาก FC ไหมงวดนี้ฝากหน่อย
มีตุกกับยาดา <laughs> ยายดู
ไม่ทุกข์ทุกยายเด้อ
ยายถูกมั่งไม่ถูกมั่ง
ผิดบ้างถูกบ้างเนาะยายเนาะ
จ้าเป็นมั่งถูกมั่งแล้วแต่
เป็นสูตรของหลวงปู่ด้วย
จ้า
สูตรแบ่งปันนะครับคุณยายก็ไม่ได้โกหกเราก็คือคุณยายได้มาอย่างนั้นก็บอกอย่างนั้น
จ้า โหยายก็เขาให้จริงๆก็อันนี้ก็เลยทำเล่นๆไปทุกวันเลย
ก็
ทุกงวด
ถูกงวด
ทำเวลาลงถูกมา
ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่งวดที่ผ่านมาถ้าคุณยายจริงก็810เลยบ่
จ้าก็810นะทำได้อันนี้ก็เลยให้810ว่าจะให้9เลยแต่เลยหลัก8เอา8นี่มาว่าจะให้9เลย
อันนี้ก็ได้เลยใช่ไหมนี่
จ้า
ได้ นี่ครับ
ว่าจะให้ 9 แล้วก็เลยเขียน
เลขอะไรบ้างคุณยาย 662
628
แล้วก็อะไรอีก
แน่ 810 80 81
ก็หลักเดียวกัน
10 จ้ะ เขียนไว้คำนวณได้ นี่อย่างนี้ก็เอาให้แบบนี้เลย
ครับ อ่ะ โอเคครับคุณยาย ขอบคุณคุณยายมากเลยจ้ะ
จ้า
สาธุ สาธุจ้า
สาธุ ให้ถูกจ้า นี่ทำได้
โอ้ ทำได้จริงหลักเก้านะ
จ้า ทำได้แบบนี้ คำนวณแบบนี้
ยายทำได้